สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมแอมป์นะครับ SKG นะครับ ตัวนี้รุ่น A-18 นะครับ A-18 ครับ SKG นะครับ นี่หน้าเครื่องนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้จะเป็น ลำโพงทั้งหมดนะครับ6ตัวนะครับ6ตัวอันนี้3 3จะมีเขียนบอกครับ MR ML SR SL SW ก็ Subwoofer Center นะครับ Surround นะครับ MR ML จะเป็นตัวหลักนะครับ ก็มาดูด้านในกันนะครับ อันนี้ผมแกะน็อตแล้วครับ นี่ครับ เครื่องด้านในนะครับ อาการก็คือว่าอยู่ดีๆก็ไม่ดังนะครับ ไฟเข้านะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดแฟลชสักนิดครับ รู้สึกจะมืดๆมองไม่เห็นครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนรอบข้างแบบเช่นเดิมนะครับ ตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ทำงานกันเต็มทุกหลังเลยครับ ก็มาดูกันครับ ขยายจะเป็น ข้างละ1คู่1คู่นะครับ ทั้งหมดก็อันนี้ก็1คู่1คู่ ก็หมายถึงลำโพงต่อข้างละ1ตัว2ตัว3ตัว อันนี้ก็4ตัว5ตัว6ตัวนะครับ จะแบ่งเป็นโซนบล็อกใครบล็อกมันนะครับภาคขยายนะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูกันครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องครับ ให้สังเกต delay ครับ delay ตัวนี้ครับ เต็มที่ก็ประมาณ1นาทีนะครับ ถ้าเลยไปแล้วผมว่าคงไม่ตัดแล้วล่ะ นอกจากเครื่องมีปัญหาตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะครับ ไม่แป๊กไม่ขยับนะครับ ไม่แป๊กไม่ขยับ แล้วสังเกตดูวงจรครับ ไม่มีอะไรไหม้นะครับ ดูนะครับ พวกนี้ก็ไม่มีไหม้นะครับ ฝั่งนี้ด้วยครับ delay มี2ข้างนะครับ อันนี้ก็ไม่มีไหม้ครับ R ไม่มีนะครับ มาดูการเช็คการวัดนะครับ ตอนนี้ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกเลย มิเตอร์จับกาวข้างหนึ่งครับ กาวโครงเหล็กเนี่ยหรือลบขั้วลบลำโพงครับ ตั้ง50นะครับ วัดไฟขยายครับ ระวังมิเตอร์โดนกันครับ วัดตรง R นะครับ ว่าลำโพงออกไฟถ้าลำโพงออกไฟมันก็จะ delay จะสั่งตัดนะครับ แต่ มันก็ไม่น่าจะตัดทั้ง2ตัวนะครับ เดี๋ยวมาวัดกันครับ เนี่ยจี้ไปเลยครับ ตั้ง50 DC นะครับ จี้ที่ขา R นะครับ พวกนี้จะเป็น R ลำโพงครับ ถ้าขาดเสียงจะบี้ครับ กับทรานซิสเตอร์ถ้าขาดเสียงจะบี้ครับ แต่ถ้าช็อตก็จะไหม้ภาคไดไปด้วยครับ ถ้าเสียงบี้ก็จะ จะส่วนมากจะเป็นทรานซิสเตอร์กับ R พวกเล็กๆก็มีปัญหาครับเสียงบี้แต่ว่าก็ต้องดูอีกทีนึงครับ อันนี้ผมวัดมาแล้วครับ สังเกตดูมิเตอร์นะครับไม่ออกไฟนะครับ ไม่ออกไฟแต่ทำไม delay ไม่ทำงานครับก็อาจจะขาดชุดไฟ delay หรือเปล่า นี่คือการทำงานแต่บางครั้งการวัด R ไม่ออกไฟนะครับ เราก็ต้องมาวัดไฟขยายด้วยว่ามีมาเลี้ยงขยายไหมสามขานะครับ ต้องมีไฟบวกไฟลบนะครับ ดูนะครับ อันนี้ขากลางมีไฟลบครับ เดี๋ยวเอาจี้ขานี้ก่อนครับ เป็นไฟบวก นี่ครับ มาประมาณ40 โวลต์นะครับ 40 โวลต์สลับมิเตอร์มาครับ ขากลางก็ระวังพลาดไปโดนกันนะครับ นี่ก็คือไฟลบเท่ากันครับ ลบบวก 40 โวลต์นะครับ ก็คือสรุปง่ายว่าตอนเนี้ยไฟมาแล้วนะครับ ไฟมาเลี้ยงภาคขยายแล้วครับ แต่ว่า ดีเลย์ไม่ทำงานนะครับ วิธีการต่อรองสามารถต่อได้นะครับ โดยไม่ผ่านดีเลย์ก็เอาลำโพงครับ มาต่อเข้าขั้วดำครับขั้วดำนี่จะเป็นจุดเดียวกันหมดครับดำนี่คือจุดเดียวกันบัตรจีใต้ปิ้นเนี่ยอันเดียวกันหมดยกเว้นขั้วบวกนะครับ ให้เน้นขั้วลบนี่ก็หรือว่าตัวเหล็กเนี่ยก็คือขั้วลบเหมือนกันนะครับ ให้มิเตอร์จับกาวครับ ไม่ใช่มิเตอร์ครับ ให้เอาลำโพงมาต่อครับ ต่อเข้าเส้นหนึ่งที่ขั้วลบครับ แล้วสามารถเอามาจี้ที่ R ได้เลยครับ อันนี้คือผมแนะนำคนที่ชำนาญครับ คนไม่ชำนาญก็ระวังจะพลาดนะครับ จี้ที่ขั้ว R ครับ เราสามารถแตะตืดๆออกลำโพงได้เลยโดยการลูบพยายามมองตัวสัญญาณครับ จะเป็น C สัญญาณ ก็ประมาณอยู่แถวๆนี้ครับ ลูบได้ครับ มันจะดังตืดๆตืดๆนะครับ ก็สามารถสรุปว่า R เสีย เอ้ย สรุปว่าขยายไม่เสีย แต่ผมว่านี่ผมพูดได้เลยว่าขยายไม่เสียแน่นอนครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือตั้ง ถ้าไม่ฟังการต่อลำโพงนะครับ แต่เราจะมาต่ออย่างนี้ไม่ดังไม่ดังนะครับ เพราะว่าดีเลย์มันยังไม่ทำงานนะครับ มิเตอร์หลุดแล้ว เดี๋ยวสักครู่ครับ ต่อสายมิเตอร์แป๊บก็นี่ครับสายมิเตอร์ขั้วลบครับ ผมเอามาวางไว้ยกตัวอย่าง การลองแบบไม่ต่อลำโพงครับนี่ครับดำเนี่ยผมต่อเข้าขั้วลบสีดำแล้วแจ็คสีดำไปแล้วครับ ด้านล่างอ่ะก็วัดแบบง่ายๆครับ พื้นๆครับ ขยายตัวนี้คู่นี้ก็จะมาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะหลงนะครับ ฝั่งนี้คือตายตัวอยู่นี้ครับ ข้างหนึ่ง อันนี้ก็ข้างหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ข้างหนึ่งครับ แต่ว่าภาคขยายเนี่ยมันเลยมาถึงนี้ด้วยสำหรับนี้คือข้างนี้ครับ นี่ครับสองตัวนี้แล้วก็ยาวเอียงมานี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมาฝั่งนี้ครับ ดูดีๆนะครับ เอาครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการเช็คนะครับ การเช็คก็คือจี้ผมจะเอาข้างนี้นะครับ เป็นหลักจี้ที่ R ลำโพงมิเตอร์ครับ ตั้งประมาณ 2.5 ก็ได้ครับ ก็จี้ก็ระวังหน่อยครับ นี่ครับถ้า 2.5 นี่ครับ การลูบเห็นไหมครับ ลูบเนี่ยมันจะออกลำโพงดังตืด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  นี่ครับเห็นไหมครับอย่าไปลูบพวกนี้มากนะครับเดี๋ยวจะช็อตลูบไปปลายแถวพวก C สัญญาณ C อะไรครับ อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขยับลงมาอีกหน่อยก็ได้ครับแล้วขยับแล้วก็แตะดู คือมาแตะเนี่ยเพื่อให้รู้ว่าขยายมันดีนะครับแต่สำหรับผมการวัดแบบนี้ผมก็พอจะรู้ทันทีว่าขยายมันดีอาจจะเสียภาคอื่นไม่งั้นมันก็คงวัดออกไฟไปแล้วนะครับอันนี้คือสอนการวัดไฟ ขยายว่าใช้ได้ไหมเวลาแตะ สัญญาณมันก็จะดังตืดๆตามสัญญาณมือเรามันก็เข็มจะกระดิกตาม โอเคนะครับการวัดประมาณนี้ครับแต่ไม่ใช่ลูบเอามือไปแช่ไว้นะครับเพราะว่านิ้วเราเป็นสื่อนะครับจะทำให้ไฟลัดวงจรได้เหมือนกันก็ไม่แนะนำวิธีนี้นะครับ ไม่แนะนำ เดี๋ยว ถ้าแนะนำก็คือมาแตะตรงแจ็คนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือความชำนาญเฉพาะบุคคลนะครับแล้วแต่ช่างที่ถนัดนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตาม โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ แนะนำมาสายลำโพงมาต่อเอาเลยครับต่อดักตรงนี้เลยแล้วก็ลูบสัญญาณตืดๆเอาตั้งให้ถูกครับว่าเราอยู่ตำแหน่งอะไร CD เทปวิทยุอะไรประมาณนี้ครับ เอาณตอนนี้ผมวัดแล้วขยายไม่ออกไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับ ว่าทำไมไม่ทำงาน ตัวฟิวเนี่ยมันเหมือนจะหลุดแต่จริงมันเป็นไฟบวกลบของบวกลบไฟสูง40โวลต์บวกลบกาวนะครับ แต่นี่จะเป็นไฟบวกไฟลบ ก็ผมวัดดูแล้วมันมาก็ที่วัดแบบเมื่อกี้มันไม่ขาดอยู่แล้วนะครับ ตัว780 79 7915กับ7815นี้ไฟมีนะครับก็คือมองข้ามไปเลยวงจรจ่ายไฟนะครับ ผมวัดแล้วครับมันมีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแกะฝาหลังมาดูวงจรดีเลย์ครับว่าทำไมมันไม่แป๊กทั้งสองตัว ทำไมมันเลยไม่ดังนะครับเพราะว่าดีเลย์จะเป็นตัวตัดต่อระหว่าง ลวดตัวนี้ครับซึ่งออกมาจากลวดตัวนี้ซึ่งออกจากมาอาลำโพงชุดนี้หนึ่งข้างชุดนี้หนึ่งข้าง แล้วก็ชุดนี้หนึ่งข้าง นี่ครับแล้วก็ผ่าน R10 10 โอห์มกับ C104 ครับ มันจะตัดต่อระหว่างตรงนี้แหละครับช่วงนี้แหละ กลับมาหาแจ็คลำโพง ถ้าดีเลย์มันไม่แตะตัวชุดนี้มันก็จะเลยไม่ดังด้วยครับ แต่ตอนนี้เราหมดห่วงเรื่องภาคขยายครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ แกะฝาหลังสักครู่ครับ ครับเมื่อแกะฝาหลังเครื่องครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันดับแรกครับให้มองลายไฟของชุดดีเลย์นะครับ ดีเลย์ก็อยู่ตรงนี้ครับดีเลย์ ก็จะเป็นสองขานะครับเดี๋ยวสักครู่ครับสายเข้าครับ นี่นะครับ ก็ต้องดูไฟดีเลย์ครับดีเลย์ก็จะมีลวดสองเป็นลวดที่ทำหน้าที่เป็นไฟนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นสวิตช์นะครับ ใช้ solenoid ดึงนะครับเวลาไฟมาเลี้ยงดีเลย์ก็จะเป็นสองขานะครับ สองขานี่ครับแต่ผมเมื่อกี้ดูดีเลย์ด้านบนแล้วมันเขียนว่า12โวลต์ครับไฟก็ต้องเลี้ยง12โวลต์ DC นะครับ แต่ไฟที่มาแตกหน่อจากทรานซิสเตอร์ผ่านพวก zener ก็อาจจะ drop เป็น 12 โวลต์นะครับ แต่วัดไฟของการมาเลี้ยงชุดรีเลย์จริงมัน สองเส้นนี้ครับสองเส้นนี้ครับ มันประมาณ 40 โวลต์เลยนะครับ 40 โวลต์ก็คือจะมีทรานซิสเตอร์อีกประมาณ 1 2 3 5 ตัวนะครับ 5 ตัวทรานซิสเตอร์ 5 ตัวนะครับ พวกนี้จะทำหน้าที่ควบคู่กับคอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็ zener นะครับ เพื่อจะมีชุดหนึ่งที่ drop ไฟให้ได้ 12 โวลต์ และก็ชุดหนึ่งก็ทำหน้าที่ควบคู่กันนะครับ ก็เดี๋ยวมาวัดกันดูก่อนนะครับ ถ้าอธิบายเยอะกว่านี้ก็อาจจะสับสนครับ พูดแบบง่ายๆ ฟังเข้าใจง่ายครับ นี่ครับ ไม่มีไฟนะครับ เปิดไฟไว้แล้วครับ เนี่ยไฟสีน้ำเงินติดครับ ไม่มีนะครับ แต่ว่าชุดไฟเลี้ยงที่จะแปลง drop ทรานซิส drop zener อะไรประมาณนี้ ไฟลบเดี๋ยวกลับขั้วครับ อาจจะไม่ถนัดหน่อยครับ เดี๋ยว สักครู่ครับ ไม่ถนัดครับ นี่ครับ 40 โวลต์เต็มๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาไล่ชุดนี้ดูนะครับ มันจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ แต่ก็น่าสงสัยว่าทำไมมันเสื่อมพร้อมกันตั้งสองข้างมันน่าจะสักข้างหนึ่งก็ได้ ดีเลย์มี2ตัวนะครับ ก็ดีครับ นี่ครับที่จะต้องไล่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พวก zener พวกไดโอดที่ผมพูดเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้ 5.6 มีเขียนบอกที่วงจรก็ดีนะครับ สีพวกนี้ก็ ไม่ค่อยตั้งก็เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยครับอย่าเพราะว่าคงมีติดประจำโต๊ะอยู่แล้วครับทรานซิสเตอร์ก็ประมาณนี้ครับ5ตัวนี้ครับ แล้วก็วัดดูคร่าวๆในจุดบริเวณแค่นี้นะครับ ของวงจรดีเลย์นะครับ เนี่ย แค่นี้เองนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะมาเข้าทางขาดีเลย์แค่นั้นนะตัวนี้จะไม่ต้องไปสงสัยไปแล้ว เพราะว่าวัดไม่มีไฟออกลำโพงแล้วนะครับ ก็อยู่ควบคู่แค่ตรงนี้โอเคครับผมณตอนนี้เดี๋ยวผมจะไล่ดูครับว่าตัวไหนเสีย
ครับณตอนนี้ผมได้เปลี่ยนรีเลย์ข้างหนึ่งนะครับ เพื่อให้ไม่ใช่เปลี่ยนรีเลย์ครับเปลี่ยนอะไรนะครับ อุปกรณ์ข้างหนึ่งเพื่อให้เปรียบเทียบกับข้างที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็ผมได้เปลี่ยน C ตัวนี้ครับคือ100ไมโคร16โวลต์นะครับผมมี25ก็ใส่100ไมโคร25โวลต์นะครับตัวนี้ซึ่งหลุดหล่นหายไปแล้วแกะมาเมื่อกี้อันนี้ก็220นะครับ16นะครับ2ตัวเลย ขั้วลบหันชนกันนะครับ ดูด้วยครับดูตอนใส่ด้วยครับ ตัวนี้220ไมโคร16โวลต์ผมก็ใส่25โวลต์นะครับทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็พวกนี้ผมวัดในวงจรคร่าวๆดูไม่เสียนะครับ บางครั้งมันก็ leak ครับ leak หมายถึงยังไง วัดธรรมดาไม่เสียครับต้องตั้ง 10K วัดนะครับ ประมาณแต่ผมไม่ได้ตั้งครับผมวัด R คูณ1คร่าวๆในวงจรดูเลย ก็กะดูคะเนด้วยสายตาการวัดมิเตอร์ เหมือนช่างทั่วไปครับ ก็มองคร่าวๆว่าไม่เสียไม่ขาด ไม่ช็อตไม่ขาดก็ถือว่าผ่านแล้วค่อยมาลองอีกทีหนึ่งแต่ในกรณีผมลองเปลี่ยนแค่3ตัวนี้ก่อน ที่จริงมันอาจจะมีเสียแค่ตัวเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าเพื่อการทำเวลาของผมอีกอย่างมันก็ไม่ใช่อะไหล่แพง ก็คือจับเปลี่ยนเลยไวกว่านะครับ บางคนก็ไม่ต้องมา
ตำหนิผมว่าทำไมไม่เจาะจงเอาตัวเดียวเลยเปลี่ยนเยอะ <laughs> ไม่เอานะครับคำพวกนี้เลิกพูดครับสำหรับช่างบางอย่างมันก็ต้อง เราแค่ไล่มุมให้มันถูกไล่จุดบอร์ดให้มันรู้ว่ามันเสียชุดไหนชุดไหนแค่นั้นไม่ใช่ว่าดีเลย์ไม่ดัง ฝั่งนี้ ไม่ลำโพงก็ไม่ออกไฟไปนั่งซ่อมภาคได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับนี่คือการบอกจุดว่าถูกหลักแล้วเราควรมาทำแค่จุดตรงนี้ครับตัวนี้เปลี่ยนไป3ตัวนะครับ3ตัว ซึ่งการมองซีมันก็จะธรรมดานะครับเนี่ย นี่ครับ มันก็น่าท้องมันก็ไม่ได้มีอะไรครับ แต่ว่าคุณภาพของมันอาจจะแห้งอาจจะเสื่อมของมันครับเพราะว่ามันเป็นซีอย่างว่าครับ ซีไม่ค่อยมี ไม่ว่าดีกว่าไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะกระทบ สภาพเครื่องครับก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้ผมเปลี่ยนนะครับ ชุดนี้ยังนะครับ นี่ครับตัวนี้ยังครับนี่เดิมๆอยู่ครับเนี่ย2 3ตัวนี้ครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องครับให้ท่านผู้ชมมองสังเกตตรงนี้ครับจะมีการขยับนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย จับกล้องไว้ครับโอเคครับตอนนี้ผมก็จะเริ่มเปิดเครื่องครับสวิตช์นะครับนี่ครับ ดูนะครับ ว่าดีเลย์มีการขยับไหมนะครับ เห็นไหมครับขยับครับแป๊กนิดเดียวได้ยินเสียงแป๊กด้วยไหมครับสักครู่นะครับเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวผมปิดนะครับ นี่ขยับนี่ปิดนะครับ เปิดครับ มันจะทำหน้าที่แกนทองแดงตรงนี้ครับ มันจะไปแตะตัวหลังนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวจะเปิดนะครับดูนะครับ เนี่ยใช้ได้นะครับเห็นไหมครับสรุปว่าเสียใน3ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่แน่อาจจะเสีย2ตัวก็แล้วแต่ใครมีมิเตอร์ไปวัด C ก็ไปวัดตอนนี้ผมก็อธิบายเข้าได้ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูข้างที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ผมปิดนะครับ ปิด ตรงนี้ก็เดิมๆปิดมันก็อยู่ตำแหน่งนี้อยู่แล้วครับแตะกันเห็นไหมครับแต่ตอนเปิดตรงกลางตรงเนี้ยต้องมาแตะกับตัวนี้ครับผมจะเปิดนะครับ กดเปิดแล้วครับ นิ่งครับไม่มีการขยับนะครับ ปิดครับ เห็นไหมต่างจากตัวนี้ครับ ดูนะครับอันนี้กดเปิดครับ น่าเห็นไหมครับ ปิดครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องสงสัยอะไรครับ ผมจะจับเปลี่ยนทั้ง3ตัวเลยเหมือนเดิม โดยจะเปลี่ยนตัวนี้3ตัวเลยครับโอเคครับแล้วเราก็จะมาสรุปกันว่าเกิดจากการเสียของ C นั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูครับ นี่นะครับ3ตัวนะครับ220 2ตัว100ไมโคร1ตัวนะครับ โอเคครับทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ดูดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ให้ถูกขั้วนะครับขีดขาวครับขา C ขายาวจะเป็นบวกครับขาสั้นจะเป็นลบแต่ถ้าดูวงจรก็จะตามขีดครับขีดขาว
สักครู่ครับสายเข้าครับ ครับถึงไหนละถึงใส่ซีเรื่องขั้วด้วยขั้วบวกขั้วลบก็เนี่ยขีดขาวนะครับ ขาวจะเป็นลบเนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบตัวปิ้นวงจรก็จะเป็นลบขายาวของเราของ C จะเป็นบวกแล้วก็ใส่เข้าไปในขั้วบวกตรงนี้ครับ ก็บางทีบางคนก็ไม่รู้ครับใส่ผิดนะครับ แต่บางเครื่องนะครับ ทำวงจรหลอกมานะครับ เขียนปิ้นหลอกแบบนี้ครับ แต่ใส่กลับกันครับ ระวังด้วยครับ ทางที่ดีถ่ายรูปไว้ถ้าคนมือใหม่นะครับ แล้วก็ดูตาม วงจร ถ่ายรูปไว้แล้วก็ดูตามรูปที่ถ่ายบางตัวมันกลับหัวหลอกเราก็มีนะครับ ก็แอมรถยนต์ครับตัวดีครับ ชอบหลอกพวกซีไฟใส่ไปแล้วซีระเบิดนะครับ ระวังด้วย แต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วมั้งครับ แต่เคยเจอบ่อยอยู่ ก็นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะบัดกีครับ ก็ไหนๆก็ แกะมาบัดกีปิ้นล่างแล้วควรจะล้างพวกวอลลุ่มเลยครับ เพราะว่าทางฝั่งนี้จะมองเห็นง่ายครับ มองเห็นขา ซอกที่มันจะ สอดปลายเข้าไปครับ นี่ครับ มันจะฉีกเข้าง่ายครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะล้างก่อนนะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าดีเลย์ที่เปลี่ยน โอ้ไม่ใช่ดีเลย์ที่เปลี่ยน C ที่เปลี่ยนไปเนี่ย ข้างเมื่อกี้มันจะใช้ได้แบบข้างที่เปลี่ยนไปแล้วไหมโอเคครับ เดี๋ยวผมขอล้างสักครู่ครับ เมื่อล้าง volume เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาลองดูกันเลยครับ นี่ข้างที่เปลี่ยนไปแล้วครับ ก่อนหน้าที่ใช้ได้ เดี๋ยวมาดูข้างนี้กันเลยครับ เอากล้องจับกันเดียวเลยครับ ดูนะครับ สังเกตดูครับ จะเริ่มมันกดแล้วครับ กดเปิดแล้วครับ อ้าว เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ จบงานนะครับ นี่ครับ แตะนะครับ มือผมอัดแล้ว จับไม่นิ่งมันก็จะสั่นๆเดี๋ยววางใหม่ครับ โอเคครับ ดูนะครับ เปิดครับ นี่ครับ เห็นไหมทำงานนะครับ ดีเลย์มันจะมีเขียนบอกครับที่ลวด DC 12 โวลต์นี่คือดีเลย์ 12 โวลต์บางตัวเขียนบอกตรงนี้ครับ อ่านดูดีครับ บางตัวก็ 24 โวลต์นะครับ ดูด้วยครับ เอาใหม่ครับ น่า จบครับ การไม่ดัง การที่ไม่ดัง จุดไล่แบบคร่าวๆที่ผมบอกไปแล้วควรไล่วัดไฟออกลำโพงก่อนนะครับ แล้วมองสังเกตว่ามีอะไรไหมถ้าไม่มีวัดไฟไม่ออกลำโพง ก็สังเกตว่าดีเลย์อาจจะมีปัญหาทางชุดภาคดีเลย์ครับ สรุปว่ามันมีปัญหาจริงครับ ด้านคุณภาพของ C นะครับทำให้วงจรไม่ทำงานนะครับ ก็ คงไม่ต้องลองเสียงนะครับ เพราะของเดิมมันมาเงี้ยผมก็ทำการล้างแล้ว เพราะว่าอาการเขาว่าอยู่ดีๆก็ไม่ดัง ก็เกิดจากคุณภาพ C มันเสื่อมนะครับ ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับเครื่อง SKG รุ่น A-18 นะครับ ก็ เดี๋ยวผมแตะให้ดูก่อนเดี๋ยวจะว่าช่างไม่ลองเสียงมันจะครบสูตรยังไงเดี๋ยวผมจะลองต่อลำโพง ก่อนดีกว่าครับ นี่ครับผมก็ได้ต่อเข้าตำแหน่ง CD VCD ครับก็กดเลือกเรียบร้อยแล้วครับ CD VCD ตอนนี้ก็ เหลือแต่เปิดเพลงนะครับ ดังเลยครับ
That I'm dancing with the minute, and they never told me it would feel So bad.
เห็นไหมครับ
Don't
สักครู่ครับ มือไปโดนครับ เอา แชทลูกสาวออกครับ เห็น <laughs> เดี๋ยวสักครู่ครับ
Know how much
นี่ครับ
I can withstand. Don't know how much else I can withstand.
เพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าผมลงไปแล้วมีลิขสิทธิ์ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงแล้วครับ เดี๋ยวจะได้ฟังเสียงใบครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง NakornStlyElec Channel ด้วยครับ เพื่อที่จะได้มี กำลังใจมาลงคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม